พระรามเก้า แล้วมาด้วยเหตุผลอะไร
หนูมาตั้งใจมาถือศีล
เพราะเธอมาแล้ว
หนูเพิ่งมาครั้งแรก
ที่มาครั้งแรกแล้วมาเพื่อ
ถือศีล
ปฏิบัติหรือแก้กรรมหรือ
ปฏิบัติ
ปฏิบัติมากี่วัน
3 วันกลับวันที่3
บริจาค นี่ครอบครัว
ใช่ค่ะหนูมาคนเดียว
อันนี้มาไง มาคนเดียวไม่เกี่ยวกับเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาทำอะไร
หนูมาตัดกรรมค่ะ
แล้วก็สื่อไว้ยัง
สื่อแล้วค่ะ
สื่อแล้วแก้ให้เด็ก
ค่ะ
เนี่ย ดังๆ
มาสื่อแล้วท่านบอกว่าตัดไม่ได้
ไม่เข้าใจ
วันนี้มาจากหมอนาค่ะ
มาจากหมอนา แล้วไปเป็นอะไร
คือมาสื่อทำให้ลูกชาย
เขาพูดเสียงดังค่ะ
แก้ให้ลูกชาย
ครับผมตอนนี้ก็คือท่านบอกว่าไม่ได้
ลูกชายตอนนี้อ๋อที่ไอ้คนนั้นเหรอ
ที่เมื่อวานครับ
อ๋อ โอเค ก็ทำไปก่อนเธอค่อยๆทำไปเธอก็ดีขึ้นแล้วเขาก็ดีขึ้นก็จะได้ไม่ต้อง โกรธแค้นเธอใช่ไหมอันนี้เป็นแม่ลูกกันเหรอ
ค่ะ
อันนี้ มา เจอ อันนี้บวช3 วัน เอามือลง อันเนี้ย เราอะ ต้องการบุญบุญจะทำให้ชีวิตดีขึ้น บุญก็จะทำให้เป็นคนแข็งแรง เป็นคน มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ยากไม่จน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีคนร้ายไม่มีผีแล้วก็ ความมืดบอดรวมกระทั่งถึงสติปัญญาที่มัน ไม่ค่อยดี มันเกิดจากไม่มีบุญ แต่ถ้ามีบุญปั๊บชีวิตก็จะประสบผลสำเร็จร่างกายก็จะแข็งแรง ทำอะไรก็จะดีไปหมดเงินทองก็มีไปไหนก็ปลอดภัยเทพเทวดาก็ปกปักรักษาคุ้มครองเข้าใจไหม เนี่ยบุญก็เลยทำให้มนุษย์เนี่ยที่อยู่บนโลกนี้ต่างกัน ต่างกันยังไง เห็นว่าบางคนมันก็เกิดมา มันก็มีแต่ความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมแข็งแรงใช่ไหมสติปัญญาก็แหลมคมใช่ไหมทำอะไรก็ดีนั่นเป็นเพราะว่าบุญเก่าที่เขาทำไว้ใช่ไหม อันนี้ถ้าเราไม่ได้ทำบุญเก่าไว้เราก็ต้องทำบุญใหม่ บุญใหม่มันก็จะช่วยให้ปัจจุบันและอนาคตก็จะดีขึ้นเข้าใจยัง อันนี้บุญก็จะมีกี่อย่าง บุญมันก็จะมีทำทานเอาของอะไรไปให้เขาอันนี้ก็บุญแต่ก็ไม่เยอะเท่ากับรักษาศีล รักษาศีลเนี่ยก็จะบุญมากขึ้นอีกแต่ก็ยังน้อยกว่าการทำสมาธิเข้าใจไหม อันนี้สมาธิเนื่องจากว่าคนใดก็ตาม ที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ใช่ไหม และก็ไม่ระบายออกมาทางกายวาจาใจ ความบริสุทธิ์บุญมันก็จะไหลเข้าสู่ตัวเข้าใจอย่างทีนี้ ตอนนี้ไม่บาปทางกายใช่ไหม ไม่บาปทางวาจาใช่ไหมแต่ใจอาจจะคิดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ใช่ไหม คิดเนี่ยก็ฟุ้งซ่านบางทีก็กลัวบางทีก็เบื่อบางทีก็โลภโกรธหลงใช่ไหมบาปก็ยังเข้า เราก็จึงต้อง พยายามที่จะ ให้จิตของเราใจของเราเนี่ยไม่ไปคิดเรื่องอื่น พอไม่คิดเรื่องอื่นปั๊บมันก็จะอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมเช่น เราตื่นอยู่ใช่ไหม และขณะเนี้ยถ้าสูโดทุกคนมองที่มือ หลวงพ่อมองมองมองแล้วบอกที่เนี่ยกำหรือแบ พูด บอกให้มองเฉยๆแล้วพูดไม่ต้องทำ นี่กำหรือแบ
เรียนเจ้าค่ะ
กำ
กรรม
แบ กำ กำ
พูดไป
กำ
ให้มันตรงความเป็นจริง
กรรม
ขณะที่กำแบกำแบมีใครโกรธใครเปล่า โลภเปล่า
ต้องดูไม่มี
หลงหรือเปล่า เมื่อลอยเปล่า สติอยู่เปล่าตอนนี้ อยู่ ไม่หงุดหงิดไม่กลัวไม่โลภไม่โกรธไม่หลงใช่ไหม บุญก็เลยเข้าเข้าใจยัง ไม่งั้นเดี๋ยวนั่งเม่อลอยนี่ไปทำนู่นดีกว่ากินนี่ดีกว่ากิเลสเข้าบาปเข้าเข้าใจป่ะอันนี้ถ้าเผื่อว่าเราเนี่ยมีสติ ตื่นอยู่แล้วรู้ว่าเนี่ย มัน แบมันกำมันแบมันกำมันคิดไม่ทัน คิดไม่ทันมันก็เลยไม่โลภไม่โกรธไม่หลง กาย ก็ไม่บาปวาจาก็ไม่บาปใจก็ไม่บาปมันก็เป็นบริสุทธิ์บุญก็จะเข้าเข้าใจอย่างนี้ นะ ทีนี้ เราอะ มองที่มือหลวงพ่อก็เลยรู้ว่ามันกำแบใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยให้เราเนี่ย จับ มีการเคลื่อนไหวอะไรอยู่ในตัวเรา ขณะนี้เรามีชีวิตใช่ไหมมันก็จะมีชีพจรใช่ไหม เราก็เอามือซ้ายยกขึ้นมา ซ้ายซ้ายซ้ายคุณ ซ้ายอยู่ไหน
อันนี้
นี่ วางลงไปงี้ มือขวา2 นิ้ว แล้วก็ค่อมไปที่นี่ ตอนเนี้ย นี่ดูพี่เขาสิ ดูพี่เขา คว่ำไปงี้ใช่ไหม แล้วเราก็ลอง สังเกตดูว่า ดูได้มันเต้นหรือเปล่าหลับตา หลับตา เอาใจจับเข้าไปว่ามันเต้นหรือเปล่า อย่าไปคิดเรื่องอื่นเอาใจจดจ่อที่นิ้วกับข้อมือ เป็นหรือเปล่า เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า เป็นหรือเปล่า บุญเข้าเลยเข้าใจเปล่า เพราะว่าสติมันอยู่ใช่ไหมมันเลยรู้ปุบปุบปุบและชัดหรือไม่ชัด ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ชัดหรือเปล่า
ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง
โอเคเพราะเราไม่ชำนาญใช่เปล่าแต่ว่าเราก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อถ้าจิตเนี่ยนะมันไปจดจ่อใช่ไหมมันก็จะได้รู้สึกว่าอ๋อมันมีการเคลื่อนไหว บุญก็เข้าไปแล้วนะตะกี้นะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยจะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ เอาที่มันชัดกว่านี้หน่อยเอามือขวาขึ้นมามือขวา มือขวามือขวา นี่ ใจเปล่านี่ดูดูดูแตะไว้ที่ท้อง ท้องอยู่ไหนมือขวาเดี๋ยวคุณ เอามือซ้ายออก เอาทีเนี้ยตั้งใจนะเอาใจเนี่ยนะ ไปจดจ่อที่มือกับท้อง แล้ว จับดูที่ว่ามีการเคลื่อนไหวหรือเปล่า มีการเคลื่อนไหวหรือเปล่าหลับตา แล้วจำให้ได้ว่าเคลื่อนไหว อย่างไร หลับตานะ หายใจออกช้าๆยาวๆ ทำความรู้สึกขึ้นมาที่จมูก ทำความรู้สึกขึ้นมาที่ลูกตา ค่อยๆลืมตาขึ้น ลืมตาขึ้น ท้องขยับเขยื้อนไหม ชัดกว่าไหม ชัดชัดหรือเปล่าโลก ใช่ได้ชัดหรือเปล่า บุญเข้ามากเลยบุญเข้าแล้วก็ จะมีพลังจิต จะมีสมาธิจะมีสติ ทำให้จิตใจเข้มแข็ง ทำให้เป็นคนใช้ปัญญา มีอะไรเกิดขึ้นจะไม่มีอารมณ์เกิดก่อน จะได้คิดก่อนว่าทำแล้วดีหรือเปล่าทำแล้วจะมีเหตุมีผล และบุญก็จะเข้าก็จะไปขับไล่ โรคภัยไข้เจ็บวิญญาณร้ายก็จะออกไปสิ่งอัปมงคลก็จะออกไป ความยากจนก็จะออกไป รวมทั้งถึงความมืดบอดสติปัญญาก็ออกไปก็จะไปดึงเอา สิริมงคลเข้ามาเหมือนพระพุทธเจ้านั่งปุ๊บ พอถึงจุดพระพุทธเจ้าก็เลย มีปัญญา ปัญญาก็เลยรอบรู้ทุกอย่าง บางองค์ก็มีอภิญญาตาทิพย์หูทิพย์ แล้วก็จะทำอะไรก็จะตัดสินใจถูก และร่างกายก็จะแข็งแรงเพราะ เราปล่อยให้ อวัยวะ เป็นอิสระ ต่อมทุกอย่างเขาก็จะไป ทำงานตามปกติไปซ่อมแซมร่างกาย แล้วก็จะเพิ่มภูมิต้านทาน คลื่นในสมองก็จะจัดเป็นระเบียบ วิญญาณก็ได้รับบุญจากตรงนี้ได้มากมากมากก็ไปเกิดเข้าใจยัง อันเนี้ยก็ คือว่า ได้บุญมากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระ สร้างอะไรไม่มีบุญเท่ากับนั่งสมาธิเข้าใจยัง อันนี้ เราเนี่ยนะก็จับดูใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันก็แวะไปคิดเรื่องอื่นหรือเปล่า ไปบุญก็หาย เข้าใจว่าแล้วดึงกลับมาเปล่า นี่เขาเรียกว่าการปฏิบัติ เพราะปกติเนี่ยมันก็ไปแล้วไปเลยใช่ไหม แต่ถ้าเราเป็นคนปฏิบัติเราก็เพื่อที่จะมาเฝ้าท้องเนี่ย มันก็จะเป็นพลังงานเป็นบ้านของใจเป็นที่รวบรวมพลังสติ เป็นที่ พูดง่ายมีอะไรที่เราเนี่ยนะเจอปัญหามาระลึกกับอาการที่ท้องปั๊บมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจ แล้วก็ เป็นคนที่จัดการกับเรื่องราวได้ถูกต้องและเป็นบุญกุศลเข้าใจยัง ทีนี้ เราก็ดึงกลับมามันก็ไปอีกเราก็ดึงกลับมาดึงไปดึงมาเรื่อยๆเราก็จะกลายเป็นคน มีพลังจิต เข้าใจป่ะไอ้พวกที่ไม่มีพลังจิตไปแล้วไปเลยแล้วก็นอนไม่หลับเครียดแล้วก็ตัดสินใจเสียหายหมดเข้าใจป่ะ ทีนี้ เราก็พยายามฝืน ท้องเนี่ยมันขยับเขยื้อนยังไง ท้อง มีอาการยังไงบอกมาสิ ท้องแบบนี้ใช่ไหมมันเป็นงี้ป่ะ อย่างนี้แปลว่าพองแล้วป่ะ แล้วมัน ยุบ จำสองคำนี้ไว้ให้ ขึ้นใจไปจนวันตาย เพราะว่าถ้าเราต้องการบุญเราต้องรู้ว่า มันพองนะแล้วมันก็ยุบนะ ใช่ป่ะแล้วมันก็พองมันก็ยุบ เนี่ยอันเนี้ยเป็นที่ที่ให้จิตเนี่ยไปจับ แล้วก็จะกลายเป็นเขาเรียกอะไร ไม่ฟุ้งซ่าน มีสติ ทีเนี้ย ท้องเนี่ยเขาพองเองเพราะเรา เป็นคนทำให้มันพองหรือว่าเราเป็นปล่อยให้มันพองเอง ท้อง
หายใจเข้าหายใจออก
นะ เราทำ เปล่า
หายใจเข้าหายใจออก
แล้วเราตั้งใจหายใจเปล่า ไม่เราตั้งใจหายใจเปล่า
ก็คือแบบ
ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
อันนี้ตั้งใจเปล่า
มันปล่อยไป
ปล่อยไปธรรมชาติใช่ไหม
ค่ะมัน ใช่เจ้าค่ะ
ถ้าปล่อยไปทำนี่อันนี้หายใจป่ะ ช่วยมันเหรอ หรือไม่ได้ช่วยบ้างช่วยบ้างไม่ช่วยบ้าง ถ้าช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างเนี่ยนะมันก็จะทำให้เราไม่เครียด ไม่อึดอัดแต่ถ้าเราตั้งใจหายใจนะ มันก็จะเหนื่อยอันนี้ช่วยด้วยใช่ไหม
ก็เชื่อด้วยว่าบางครั้งก็ภาวนาของ
ไม่ได้เราเนี่ยนะฟังให้ดี เรา จะ ไม่ภาวนาแต่เราจะมีสติรู้ตัว เข้าใจป่ะถ้าภาวนามันเหมือนคนท่อง2 1 2 2 2 4มันท่องใช่ไหมแต่อันนี้เราจับอาการ เพื่อจะรู้
หายใจเข้า
อันนี้บุญเนี่ยมันจะมากกว่าเข้าใจป่ะไอ้ท่องเนี่ยมันขาดสติ ตอนเนี้ยเราเนี่ยนะ ปล่อยให้มันเกิดขึ้นธรรมชาติเราก็รู้ว่ามันมีพองมันมียุบใช่ป่ะ ต่อไปเนี่ย ถ้ามันพองนะ ให้เราพูดในใจว่าพองหนอ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงใช่ไหม ถ้ามันยุบเราก็พูดในใจว่ายุบหนอ โดยที่เราเป็นคนรายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตัวเรา เขาเรียกว่ารู้แจ้งเห็นจริงพูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเข้าใจป่ะมือแปะท้อง หลับตา แล้วก็เฝ้าดูนะ ถ้ามันขยับมันนิดนึงออกมานี่นะ ก็แปลว่าพองก็พูดในใจชัดๆเลยว่าพองเนาะ พอมันพองเสร็จแล้วมันก็จะ ผุบเข้าไปนิดนึงหรือมากเราก็พูดในใจเลยว่ายุบเนาะไม่ใช่ท่องนะ แต่รายงานความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ทำตัวให้สบายเบานั่นแหละ ช้าช้าลึกลึก หายใจออกช้าช้ายาวยาว ทำความรู้สึกขึ้นมาที่จมูก ทำความรู้สึกขึ้นมาที่ลูกตา ค่อยๆลืมตาขึ้นลืมตาขึ้น เวลาออกจากสมาธิ ให้ออกแบบนี้เข้าใจไหม นี่ก็ เขาเรียกว่าการ ทำกรรมฐาน เรียกว่า วิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐานสี่ เนี่ยตั้งใจทำไปแล้วบุญมันก็จะเกิดขึ้นพยายามให้รู้ท้องให้ได้เนี่ย รู้จักหลวงปู่โตป่ะ เนี่ยเขาก็มือแนบท้องเห็นไหมว่า เพื่อจะให้เราไม่หลับไม่งั้นเรานั่งแล้วก็ไปอีกใช่ไหมอะไรมันก็จะทำให้เราตื่น แล้วตื่นแบบเนี้ยมันจะเอาบุญเข้ามาด้วย มันจะสร้างเมล็ดเลือดใหม่ที่มีภูมิต้านทาน แล้วก็ จะทำให้จิตใจเข้มแข็งมีสติมีปัญญา และถ้าเผื่อว่าพรุ่งนี้เขาสอนเดินจงกรมก็ไปเดิน ครึ่งชั่วโมงแล้วก็นั่งครึ่งชั่วโมงสลับไปเข้าใจไหม อันเนี้ย บุญก็จะเกิดขึ้นและพอมีบุญก็อุทิศให้ใครก็ได้เยอะแยะ เข้าใจป่ะ บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ทั้งคนเป็นและคนตาย เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเราก็มารอรับส่วนบุญ แล้วเราเองก็จะได้บุญด้วย มากกว่าเขาอีกเยอะแยะเลยเข้าใจป่ะ ลอยไปได้